สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวหน้า ถอดบทเรียนเลือกตั้งอบจ.เทศบาล สู่โค้งสุดท้ายสนามอบต.นางสาวพรรณิการ์ วานิช คณะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้า เปิดเผยว่า เป้าหมายของคณะก้าวหน้า คือการยุติรัฐราชการรวมศูนย์ เพื่อให้ประชาชนกำหนดชีวิตของตัวเองได้ เพิ่มการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการเลือกตั้งถือเป็นการดำเนินการจากล่างขึ้นบน โดยการเปลี่ยนภาพการเป็นมาเฟีย ผู้มีอำนาจท้องถิ่น ให้กลายเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ดังนั้นนอกจากการหาเสียงครั้งนี้จะไม่ใช้เงิน และไม่ใช้อิทธิพลตามแบบของคณะก้าวหน้าแล้ว ยังได้บทเรียนจากการเลือกตั้งอบจ.และเทศบาลที่ผ่านมา ว่าการเมืองท้องถิ่นไม่ใช้กระแส แต่ใช้ความเข้าถึงประชาชน เน้นความไว้เนื้อเชื่อใจ พาผู้สมัครนายกอบต.ไปให้คนเห็น จะเน้นแต่แกนนำไม่ได้ ขณะเดียวกันคณะก็ปรับยุทธศาสตร์ ผสมผู้สมัครทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่อย่างละครึ่ง และถือเป็นสัดส่วนที่ลงตัว ซึ่งส่วนตัวมองว่าการเลือกตั้งอบต.เป็นสมรภูมิที่สนุกมาก เพราะเล็กและได้คุยกันทีละบ้าน เอาอุดมการณ์ของเราไปบอกเขาถึงหน้าประตู ที่ผ่านมาตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ตกหล่น เรื่องการสื่อสารกับชนบทเป็นอย่างมาก แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ได้แก้ไขจุดอ่อนนั้น โดยการเข้าไปยังพื้นที่ที่ห่างไกลที่สุด ถึงคณะก้าวหน้าส่ง สองร้อยสิบ เขต อ้างอิงจากสถิติการเลือกตั้งเทศบาล คาดว่าจะได้รับชัยชนะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด อบต.การตั้งวงคุยกันในบ้าน เคาะประตูบ้านคุยกัน มันทำให้คนเข้าใจเรามากขึ้น คุณต้องอย่าดูถูกประชาชน ยิ่งห่างไกลเท่าไหร่ เขายิ่งเข้าใจ ยิ่งเข้าไม่ถึงโครงสร้างของรัฐ เขาย่อมเข้าใจดีว่ากลุ่มที่อยู่สบายในเมือง คนพวกนั้นเสี่ยงเป็นอิกนอ นางสาวพรรณิการ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ